ค่ะ สวัสดีปีใหม่ที่จะมาถึง แล้วก็ในรอบปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เราได้อะไรบ้าง ได้เรียนรู้จากโค้ชโอป้า แล้วก็สามารถเปิดคอร์สได้ สิบสาม คอร์สในการเรียนการสอน ผู้เรียน ว่าเขาได้รับประโยชน์ต่างๆ ดังที่ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งจิตให้รวยหรือ โปรแกรมจิต แล้วก็สอนออนไลน์ผ่านซูม ตัดต่อวิดีโอ สอนไลฟ์สดขั้นเทพ ทำนายเลขบนมือถือ ได้รับคำขอบคุณจากลูกศิษย์ ลูกศิษย์เก่าๆ ก็เขียนมาว่ายังนึกถึงอาจารย์อยู่นะคะ สอนวิดีโออย่างง่ายโดยมือถือ แล้วก็มีโอกาสได้สัมมนาพลิกชีวิตด้วยออนไลน์กับเพื่อนๆสี่ท่าน คนเก่งๆทั้งนั้นเลย อ่า เราก็เป็นมือใหม่เนาะ ครั้งแรก ขอบคุณโค้ชโอป้ามากเลยนะคะ ที่ให้เวทีกับอาจารย์ในการ สอนในผ่านซูม ระดับเรียกว่าระดับประเทศก็ว่าได้นะคะ อาจารย์ได้เรียนหลายๆอย่าง กับครูโค้ชหลายท่าน เรียนกับท่านอาจารย์ปรีชาสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ครูคนเดียวและท่านเดียวที่สอนให้เราอยู่บนโลกออนไลน์ โค้ชโอป้าอีสาน เอ็ม บี เอ Blue Ocean ไลน์ โอ เอ เรียน Certified Professional Trainer กับท่านอาจารย์ชาญตระการศิลป์ กับโค้ชไมเคิลโบดักในเรื่องของศาสตร์ เอ็น แอล พี เรื่อง Beautiful State เรื่องการเดินทางหลายๆคอร์สนะ การโน้มน้าว แล้วก็โค้ชวาดในการเป็นโค้ชนะคะ ได้เรียนกับท่านก็ได้เอามาใช้ช่วยคนช่วยเหลืออาการต่างๆ ช่วยเหลืออาการกลัวเรียน
สิ่งนั้นครูทำมันสำเร็จแค่หนึ่งวินาทีในในในความสำเร็จนี้ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นันเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้แนะนำครูเบลล่าในวันนั้น ครูอาจารย์นันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ครูเบลล่าได้ mindset ใหม่มานะคะ และตอนนี้ครูเบลล่าก็มั่นใจแล้ว ในการที่จะใส่ชุดกีฬาสองท่อน โอเคไหม
แก้อาการไหลติดให้กับลุงติ๊ด ซึ่งเป็นมานานแล้วก็ค่อยยังชั่วขึ้น สามารถเอาแขนมาแนบหูได้เลย เรียนกับอาจารย์บอยในเรื่อง โอ บี เอส เรียนไลฟ์สดขั้นเทพ เรียน Personal Branding เรียนดูสีเสื้อผ้าให้เข้ากับ สีผิวของคนในการไลฟ์สด และอาจารย์นันได้เรียนตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือโปรแกรม KineMaster กับโปรดิวเซอร์ยูง เรียน TikTok กับครูบี การตลาดออนไลน์กับครูชัย กฎแรงดึงดูดกับครูพอลลี่และโค้ชกวางอินสไปร์ สำเร็จแบบสงบใจ เรียนอีบุ๊กกับโค้ชแบงค์ เรียนปั้นเพจกับคุณชายอาร์ม รีวิวจากผู้เรียนที่เรียนกับอาจารย์นันท์ ผลงานของป้าสาวนีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ตัวอย่างคลิปวิดีโอที่ผู้เรียนรีวิว
ามคลิปนะคะสามคลิปธนิตาก็ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่สอนให้เราได้เล่น TikTok เป็นแล้วก็
ครั้ง แกก็บอกบอกผมถึงได้เข้าใจว่าอ๋อคนระดับเก้านี่เขาคุย มีความรู้ความสามารถคน
เพราะว่าท่านแก้ปัญหาในทุกเรื่องค่ะ ท่านสอนได้ทุกๆอย่าง สอนคลิปตัดต่อวิดีโอ สอนในการที่ทำให้กุ๊กไก่ใช้ TikTok หนึ่งเดือน และสามารถไลฟ์สดได้ค่ะ นี่คือฝีมือของคุณแม่นันท์ ศรีสุวรรณ
TikTok ได้ก็เพราะว่าครูนันหรืออาจารย์นันท่านสอนค่ะ ท่านได้ไปเรียนมานะคะ แล้วท่านก็เสียเงินในการเรียนรู้มากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องการทำ TikTok การตัด
ตกแต่งภาพได้ ตัดต่อทำสติกเกอร์ได้ค่ะกุ๊กไก่เลยมีความภาคภูมิใจกับการที่ได้มาเรียนกับอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณค่ะ
ที่ทำไม่ได้ หนึ่งคืน หนึ่งวันได้ห้าร้อยค่ะ จากนั้นก็มีคนติดตามมาเรื่อยๆนะคะ อาจารย์นั้นก็คอยชี้แนะคอย จะมารีวิวเก็บตัวเลขค่ะ ที่อาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณท่านสอนนะคะ รู้สึกประทับใจและตื่นเต้นมากๆค่ะ จากที่ไม่เคยรู้เลข แต่อาจารย์สอนทุกรายละเอียดมากค่ะ สอนให้รู้ว่าเลขศูนย์ถึงเลขเก้ามีประโยชน์อะไรบ้าง ทำใจมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดก็คือผลงานที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสอง ขอขอบพระคุณโค้ชโอป้ามากๆเลยนะคะ ที่สามารถทำให้อาจารย์เนี่ยมาเป็นครูโค้ชบนโลกออนไลน์ แล้วก็มีวิชาที่สอน แล้วก็สามารถสอนให้ลูกศิษย์หลายๆท่านเอาไปประกอบอาชีพ แล้วก็ได้ผลสำเร็จหลายๆท่าน แล้วก็ทำให้อาจารย์มีรายได้มากขึ้นสูงขึ้นในโลกออนไลน์ด้วย ซึ่งโค้ชโอป้าคอยขัดเกลาให้แล้วก็ชี้แนะให้ แล้วก็บอกว่าอาจารย์มาสอนตัดต่อคลิปหรือแนะนำวัยกลางคนสร้างตัวตนในแบบเขาเพิ่ม น่าจะโอเค ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เอ่อ ที่เอาใจใส่แล้วก็ชี้แนะอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโค้ช